現金なもんだ。旅立ちの時はどうかじゅうまいしかくれなかったくせに。
ทีงี้เรามาทำดีด้วย ตอนพวกเราออกเดินทางยังให้มาแค่สิบเหรียญทองแดงแท้ๆ
だって私、この人のこと何も知らないし、たったじゅうねん一緒に旅しただけだし、人間の寿命は短いって分かっていたのに、なんでもっと知ろうと思わなかったんだろう。
ก็เพราะว่าฉัน ไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับคนคนนี้เลย แค่ร่วมเดินทาง มาด้วยกันแค่สิบปีเท่านั้นเอง ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าอายุขัยของมนุษย์ มันสั้นมากแค่ไหน ทำไมฉันถึง ไม่คิดจะทำความรู้จักให้มากกว่านี้นะ
アウラ、お前の前にいるのは千年以上生きた魔法使いだ。
อาร่า ผู้ที่อยู่ตรงหน้าแก คือจอมเวทที่อยู่มานานมากกว่าหนึ่งพันปี
僕の故郷の花でね、とても美しいんだ。まあ僕ほどではないんだけどね。
เป็นดอกไม้ที่บ้านเกิดของฉันน่ะ มันงดงามมากเลยล่ะ แต่ก็ยังงดงามไม่เท่าฉันหรอกนะ
いいじゃないか、偽物の勇者で。僕は魔王を倒して世界の平和を取り戻す。そうすれば偽物だろうが本物だろうが関係ない。
ไม่เห็นเป็นไรเลย จะเป็นผู้กล้าตัวปลอมก็ได้ ฉันจะต้องโค่นล้มจอมมารและนำสันติสุขกลับคืนสู่โลก ถ้าทำแบบนั้นได้ จะเป็นตัวปลอมหรือว่าตัวจริงก็ไม่สำคัญแล้ว
あなたが私を知ろうとしてくれたことがたまらなく嬉しいのです。
ว่าการที่ท่านพยายามจะทำความเข้าใจตัวฉัน ก็ทำให้ฉันดีใจมากแล้ว
これはシュタルク様が一生懸命選んで私にくれたものです。二度とそんなこと言わないで。
นี่เป็นของขวัญที่ท่านสตาร์คตั้งอกตั้งใจเลือกมาให้กับฉันนะคะ อย่าพูดแบบนั้นอีกครั้งเชียวนะ
見えますが、あまり面白い魔法ではありませんね。ちっさ。
ちっさくねえよ。
มันก็มองทะลุอยู่แหละค่ะ แต่ดูไม่ใช่เวทมนต์ที่น่าสนใจเท่าไหร่ เล็กจัง
เล็กบ้าเล็กบออะไรเล่า
お前らが竜に手を出していた連中か。あまり刺激されると困るんだ。村に危険が及ぶ。
พวกเธอคือคนที่ไปยุ่งกับมังกรงั้นเหรอ อย่าไปกระตุ้นมันให้มากนักจะได้มะไม่งั้นหมู่บ้านจะเกิดอันตราย
助けてくれよ frieren。俺だって最初は立ち向かったんだよ。でも怖くて一歩も動けなかったんだよ。
ช่วยฉันด้วยเตอร์ฟรีเลนเนี่ย คือว่าฉันนะนะตอนแรกก็ยืนประจันหน้ากับมันอยู่หรอกแต่ว่ามันน่ากลัวซะจนก้าวขาไม่ออกเลยเนี่ยสิ
まあまあ frieren、こうしてタダ酒も飲めるわけですし。
เอาเถอะนะ frieren อย่างน้อยก็ดื่มเหล้าฟรีไม่อั้น
ヒンメルは幸せだったと思いますよ。おやおや、私たちもしていませんよ。
ผมว่าฮิมเมลเองก็คงจะมีความสุขมากๆเลยนะครับ โอ้โอ้โอ้พวกผมเองก็ไม่ได้ทำหน้าเศร้านะครับ
勘弁してくれ。もう斧を振れるような年じゃないんだ。
ให้ฉันได้พักเถอะ ฉันมันแก่เกินกว่าจะแกว่งขวานได้อีกแล้ว
そんな顔するな、frieren。人生ってのは衰えてからの方が案外長いもんさ。
อย่าทำหน้าแบบนั้นเลยนะ frieren ชีวิตคนเราพอเสื่อมถอยไปแล้วมันยาวนานกว่าที่คิดนะ
魔法店の方が嬉しいんだけど、じゃあこれでいいや。
早いな。真面目に選びなさい。
ถ้าเป็นร้านเวทมนต์ฉันจะดีใจกว่านี้นะ งั้นเอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน
เร็วเป็นบ้า